iPhone 13 อาจเริ่มขาย สิบเจ็ด กันยายนนี้ครบทั้ง สี่ รุ่น ด้านของ AirPods สาม อาจจะวางขายสิ้นเดือนกันยายน iPhone 13 อาจจะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้แม่นยำ แม้ใส่แว่นตาและจะขึ้นฝ้าหรือใส่หน้ากากก็ตาม เผยสเปคของ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro Plus โทรศัพท์มือถือเรือธงตัวท็อปกับกล้องเลนส์ไซส์ทั้ง สี่ ตัว ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด และการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวที่คลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของฝั่ง iPhone กันบ้าง ซึ่งมีแพลนจะเปิดตัวในช่วงกันยายนนี้แล้ว มีอะไรน่าสนใจมากมายแค่ไหน เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนมาชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วย มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า แม้ว่า iPhone 13 นั้นจะยังไม่ได้เปิดตัวให้เราได้เห็นกันอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดก็ได้มีกำหนดการวางจำหน่ายถูกเปิดเผยออกมาบนโลกออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจาก Pandora Blast นะครับ แหล่งข่าวรายหนึ่งที่ได้มีการบันทึกภาพสกรีนช็อตบนแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ในประเทศจีน เผยให้เห็นถึงจำนวนการวางจำหน่ายของ iPhone 13 ที่จะวางขายวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ โดยมีให้เลือกทั้งหมดถึง สี่ รุ่นครับ ได้แก่ iPhone สิบสาม สิบสาม mini สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ครับ ส่วน AirPods สาม นั้นหูฟังไร้สายคุณภาพตัวใหม่ล่าสุดนั้นจะวางจำหน่ายในช่วง สามสิบ กันยายนเป็นต้นไปครับ ข้อมูลในข้างต้นนี้สอดคล้องกับผลวิเคราะห์ที่หลายๆวงการเนี่ยมีการระบุมานะครับว่า Apple นั้นจะเปิดตัวและวางจำหน่าย iPhone 13 ในช่วงเดือนกันยายนนี้ โดยทาง Apple นั้นตั้งเป้าว่าจะทำยอดขายมากกว่าเดิม ทำให้ในช่วงแรกนะครับอาจจะมี iPhone 13 วางจำหน่ายมากเป็นพิเศษโดยส่วนสเปคคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีรอยบากที่เล็กลงกว่าเดิมพร้อมกับชิปเซ็ต Apple เอ สิบห้า และแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ หลังจากที่ Apple พยายามที่จะปรับปรุง Face ไอ ดี ให้เหมาะสมกับการใช้ในยุคสมัยปัจจุบันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการลดขั้นตอนการปลดล็อกใบหน้าให้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เพียงพอ เพราะล่าสุดนะครับมีรายงานว่า iPhone 13 นั้นอาจจะมี Face ไอ ดี ที่ยืนยันตัวตนได้หลากหลายและฉลาดขึ้นตอบโจทย์การใช้งานในยุคที่มีโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อต่างประเทศนะครับ ที่น่าเชื่อถือได้รายหนึ่งอ้างว่า Apple มีการทดสอบชุด Face ไอ ดี แบบใหม่ที่มีขนาดใกล้เคียงกับชุดกล้องในส่วนของกล้องหน้าของ iPhone 13 ตามไฟล์ ซี เอ ดี ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกล้องชุดเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 13 โดยมีความสามารถพิเศษก็คือ Face ไอ ดี Version ตัวใหม่นะครับ สามารถปลดล็อกได้แม้จะสวมใส่หน้ากาก รวมถึงใส่แว่นตา หรือใส่แว่นตาที่มีฝ้าขึ้นก็ตามนะครับ ก็สามารถปลดล็อกได้ โดยจุดที่สำคัญของแรงข่าวก็คือเปิดเผยถึงการลงทะเบียนใบหน้าในครั้งแรกนะครับ ผู้ใช้เนี่ยจำเป็นจะต้องสวมใส่หน้ากากแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหา Face ไอ ดี ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ พูดง่ายๆคือตอนที่จะเซฟข้อมูลเกี่ยวกับใบหน้าเราอาจจะเซฟใบหน้าแล้วเซฟตอนเราใส่แมสแล้ว เซฟตอนเราใส่กล้องแล้ว เหมือนกับแบบบันทึกไปเยอะๆ พอตอนปลดล็อกปุ๊บ พอเป็นลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะปลดล็อกได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มารอดูกันแหละ เปิดตัวแล้วเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าเทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ได้มีภาพ render ของ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ และ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro ว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงในการถ่ายภาพรุ่นใหม่นะครับหลุดออกมาล่าสุดก็ได้มีภาพของตัวเครื่องตัวท็อปแห่งซีรีส์นี้เนี่ยอย่าง vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro Plus ถูกเปิดเผยออกมาได้ยลโฉมกันด้วย ภาพชุดนี้ถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวนะครับที่มีความน่าเชื่อถือได้ท่านหนึ่งเลยอย่าง OnLeaks ที่ได้มีการร่วมมือกับท่านหนึ่งในต่างประเทศนะครับในการปั้นภาพ ทรี ดี ที่อ้างอิงถึงข้อมูลณตอนนี้เนี่ยว่า vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro Plus จะออกมาจริงๆหน้าตาประมาณไหนกันแน่ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลที่มีขอบโค้งนะครับมีการเจาะรูอยู่ที่ด้านบนสำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยพอพลิกมาด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของกล้องที่เป็นกล้องหลังขนาดใหญ่ขึ้นโดยฝั่งซ้ายจะมีการติดตั้งกล้องที่เป็นกล้องเลนส์ไซส์จำนวน สี่ ตัวพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี มีระบบโฟกัสแบบ Laser Auto Focus ส่วนที่ด้านขวานะครับจะเป็นพื้นที่ว่างทางสื่อเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการซ่อนเอาไว้นะครับน่าจะเป็นซ่อนจอแสดงผลขนาดเล็กหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็นแค่ข่าวหลุดในส่วนนี้สเปคของ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro Plus ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลความละเอียด Full เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมมา แปด กิก หน่วยความจำยังไม่ระบุนะครับ ระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ ข้อมูลในข้างต้นนี้ทั้งหมดยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ แถมให้ตลาดสมาร์ทวอทช์โตขึ้น ยอดส่งออกรวมไตรมาสที่ สอง พุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่นำก็คือ Apple รองมาหัวเว่ยแล้วก็ Samsung ครับ นับว่าเป็นสินค้าประเภทสมาร์ทวอทช์นะครับ นับวันนี้เนี่ยก็จะยิ่งได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของสเปคและฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ต่อคนที่รักสุขภาพ และราคาก็เริ่มจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาในเรื่องของการส่งออกนะครับของตลาดสมาร์ทวอทช์ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ว่ามีการเติบโตขึ้นตามช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โตขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งใน สาม อันดับท็อปก็ยังคงเป็น Apple อันดับแรกนะครับ อันดับที่สองก็คือ Huawei และตามมาติดด้วย Samsung ครับสำหรับการส่งออกของ Apple Watch นะครับในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ย Apple ยังคงครองแชมป์อยู่ด้วยส่วนแบ่งทางการตลาดของ Smart Watch ทั้งโลกอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้ Apple Watch มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนไปแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เกินครึ่งของผู้ใช้งานของสหรัฐอเมริกาในบ้านเกิดของ Apple นั่นแหละก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Smart Watch จาก Huawei ครับที่แม้ว่าจะเป็นแบรนด์เดียวในอันดับท็อป ห้า นะครับที่มียอดขายส่งออกลดลงจากปีที่แล้ว แต่ก็ยังคงมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่เป็นอันดับที่สองนะครับหรือ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยวิเคราะห์แผนว่า Smart Watch ของ Huawei นั้นน่าจะโดนหางเลขมาจากผลกระทบของโทรศัพท์มือถือที่มียอดขายที่ลดลงนะครับจากการโดนแบนของสหรัฐ ตามมาติดด้วย Samsung นะครับที่มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่อันดับที่สามของไตรมาสนี้นะครับมียอดส่งออกโตขึ้นนะครับกว่าเดิมอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจาก Galaxy Watch สาม และ Galaxy Watch Active สอง สำหรับอันดับที่สี่นะครับที่ถูก Samsung เขี่ยลงมาจากอันดับสามก็คือแบรนด์ของ imoo นะครับหรือ ไอ เอ็ม โอ โอ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับทำไมถึงติดอันดับท็อป ห้า ได้ของ Smart Watch โลกแท้จริงแล้วเนี่ยแบรนด์นี้มาจากจีนนะครับซึ่งเน้น Smart Watch สำหรับเด็กแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากจนมีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยขึ้นมาอยู่อันดับที่สามเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย Samsung เขี่ยลงมาเรียบร้อยนะครับและอันดับที่ห้าก็คือ Garmin นะครับที่พุ่งขึ้นมาจากปีที่แล้วเนี่ยแซง Amazfit โดยส่วนแบ่งการตลาด ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดส่งออกโตขึ้นถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นอกจากนี้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับยังพูดว่า Smart Watch เนี่ยมีราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ประมาณ สามพันสองร้อย บาท แม้ว่าจะไม่มีฟีเจอร์ล้ำๆเหมือนกับเจ้าอื่น แต่ก็มีฟีเจอร์สำหรับการออกกำลังกาย มีฟีเจอร์ดีไซน์ที่สวยงาม มีราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับ เอส พี โอ สอง ที่ติดมาด้วย ก็ทำให้ดึงดูดผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือพูดถึงการตลาดของเขาแหละ โดยพบว่าในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็น สมาร์ทวอทช์ ระดับนี้ที่มียอดขายสูงขึ้นนะครับ ทะยานฟ้าถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็คือนาฬิกาในราคาประมาณ สามพันสองร้อย เนี่ยขายดีมากเลยในช่วงนี้ หลังจากนี้นะครับต้องมารอดูกันแล้วแหละว่า Samsung จะสามารถที่จะขึ้นมาอันดับที่สูงกว่าเดิมได้หรือไม่ หลังจากที่ไปจับมือกับ Google เพื่อพัฒนา Wear โอ เอส ออกมา และนำมาใช้กับ Galaxy Watch สี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ก็มารอดูกันนะครับ ต่อ Galaxy Watch สี่ ก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดีๆ แล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย